สวัสดีครับผมนะฮะก็สวัสดีเพื่อนๆนะฮะประจำวันที่ สิบหก เมษายนนะครับนะก็ดูตามนี้เลยฮะตามตารางนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังพอจำกันได้นะครับที่ยุทธเคยไลฟ์สดอยู่ตลอดเวลานะครับว่า ใครหลายๆคนเนี่ยนะครับที่กู้มาแล้วเนี่ย ยอดถึงหลักแสนเลยนะครับนะแต่หลายๆท่านเนี่ย ยังคงสอบถามว่าของหนูเนี่ยทำไมได้ประมาณหลักพันเองนะฮะไม่ถึงหลักแสนอย่างเขา อย่าไปได้หลักแสนอย่างเขานะครับเพราะว่าอันเนี้ย จ่ายไปเยอะและจ่ายนานด้วยนะครับเสียไปเยอะนะครับออย่างน้องนาเดียนะครับก็เป็นประโยชน์มากๆนะครับที่ ผมเคยไลฟ์สดอยู่ตลอดนะครับว่าหลายๆท่านเนี่ยค่อนข้างเครียดวิตกกังวลนะฮะจ่ายเยอะและเป็นตารางอย่างเงี้ยนะครับเป็นตารางแบบนี้คือหมายถึงว่า โอ้โห มันมีแผนมันมีการวางแผนที่จะจ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างที่ผมไลฟ์สดอ่ะโอ้โหเฮ้ยวันนี้ต้องจ่ายนี่แล้วอีกสามวันกูต้องจ่ายอันนี้และอีกห้าวัน มันเยอะครับ จ่ายวนไปเรื่อยๆเอายอดนู้นมาโปะแอปนี้เอายอดนี้ไปโปะแอปนั้นจ่ายค่าขยายเวลาบ้าง หลักแสนแน่นอนครับ หยุดได้ต้องหยุดหยุดไม่ได้ก็ต้องหยุด หยุดจ่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ของน้องนาเดียตอนนี้หยุดจ่ายแล้วครับดีแล้วครับมันมีความสุขมากๆเนี่ยต้องจ่ายแบบเนี้ยในตารางเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบสี่เมษายนเนี่ยหยุดจ่ายมาเนี่ยนะครับยอดคงค้างอยู่ที่ หกหมื่น กว่าที่ต้องจ่ายมีอะไรบ้างอ่ะมงคลฉับไว เค เค จริงใจพวก Instant God อะไรต่างๆนะครับผมบอกเลยฮะต้องหยุดจ่ายเดี๋ยวนี้ จ่ายไปเท่าไหร่แล้ว สามแสน กว่า หลายๆท่านเป็นแบบนี้นะครับจดตารางของตัวเองเลยว่าโอ้โหอาทิตย์นี้ต้องจ่ายตัวนี้อีกสามวันจ่ายตัวนี้ตัวนั้นไล่ไปเรื่อย ตอนนี้ยังคงเครียดอยู่แต่ไม่เป็นไรครับคุณหยุดจ่ายแล้ว คุณเชื่อผมแล้ว คุณไม่ต้องไปหาเงินมาจ่ายอีก ยอด หกหมื่น กว่าเนี่ยบิดได้เลย อย่าลืมนะเราเสียไปตั้งเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้คุณนาเดียยังเครียดยังจิตตกอยู่ไม่เป็นไร ให้เวลามันผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ผมเข้าใจความรู้สึกดีนะครับว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันต้องมีการโทรตามหาคนรอบข้าง ญาติพี่น้องพ่อแม่เพื่อนฝูงอยู่แล้ว หยุดจ่ายก่อน ค่อยว่ากันนะครับเนี่ยเห็นไหมในช่วงสงกรานต์เนี่ยที่ต้องหาเงินอีก หกหมื่น กว่าเนี่ยไม่ต้องหาแล้วครับเชื่อผม